ทุกคนครับวันนี้ก็มีโปรเจกต์ใหม่ครับมาซื้อเหล็กก็เอาเหล็กขึ้นรถพอมาถึงเราก็ลงมือทันทีครับทุกคนครับ ทำการตัดเหล็กนะครับ เพื่อจะประกอบเป็นโครงนะครับ ผมก็ทำการทำแบบตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำตัวล็อกนะครับ ประกอบเสร็จก็เป็นลักษณะนี้จะได้เป็นโครงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วแล้วเราก็ทำการเชื่อมนะครับให้เต็มแล้วก็มาเก็บชิ้นงานนะครับ โดยการเจีย ใช้ใบหินเจียเจียนะครับ เจียให้เรียบ ไฟเราก็จะติดตาข่ายนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาทำการติดตั้งนะครับติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ วัดขนาดตามช่องนะครับ แต่ละช่องก็จะไม่เท่ากันนะครับ เราก็มาปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ โดยการตัดนะครับ ตัดขาที่ยื่นออกมานะครับ ให้พอดีกับช่อง หลังจากนั้นเราจะวัดหน้าเสาให้ให้ขาที่ยื่นออกมาให้ตรงกลางเสาทุกคนครับ ถ้าไม่ใช้วัดตรงกลางเสาก็ใช้ระดับน้ำก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องวัดหน้าเสาให้อยู่ตรงกลางเสานะครับ อยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนผมก็จะทำรูปแบบการวัด เพราะผมคิดว่าเสาแต่ละต้นไม่ได้ระดับน้ำนะครับ ผมเลยใช้ตลับเมตรวัดเอานะครับ หลังจากนั้นก็ยกขึ้นวางนะครับ ให้อยู่ตรงกลางเสาที่เราวัดไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นเราทำการเจาะรูนะครับ เพื่อจะฝังเหล็กเข้าไปนะครับ ทำการเชื่อมนะครับเหล็ก ที่เราฝังเข้าไปยึดติดกับขานะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีของโครงรั้วตาข่ายเหล็กถักนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ผมก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ